สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
ผู้ชายต่อไปนี้หากเจออย่าข้องเกี่ยวให้รีบสลัดทิ้งโดยด่วนนะครับความรักควรจะสร้างความสุขให้กับคุณแต่ถ้าหากคุณเริ่มรู้สึกตะหงิดตะขิดตะขวงในใจว่าหนุ่มข้างกายไม่เห็นจะทำให้มีความสุขอีกทั้งยังเริ่มก่อความทุกข์ให้กับคุณหรือว่าอาจจะไม่ชอบมาพากลเข้าไปทุกทีทุกทีก็มาพิจารณากันเลยดีกว่านะครับว่าเขาคนนั้นเข้าข่ายผู้ชายที่ควรสลัดทิ้งหรือเปล่าเหมือนกับข้อมูลที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับในผู้ชาย 5 แบบที่ควรสลัดทิ้งอย่าเข้าไปข้องเกี่ยวดีที่สุดนะครับมาเริ่มกันที่ 1. ก่อหนี้ให้เราต้องชดใช้หากเป็นหนี้สินที่เกิดจากการทำธุรกิจเพื่อสร้างอนาคตร่วมกันก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าหากเป็นหนี้สินที่เขาสร้างโดยไม่รู้จักยั้งคิดเช่นติดการพนันฟุ่มเฟือยใช้เงินเกินตัวแล้วก็มาโยนให้เราต้องชดใช้อันเนี้ยรีบโบกมือบ๊ายบายด่วนเลยนะครับ 2. ไม่ให้เกียรติผู้หญิงหากผู้ชายที่คุณกำลังคบหาอยู่ไม่ให้เกียรติหรือมีท่าทีดูถูกเหยียดหยามคุณรวมถึงคนในครอบครัวของคุณด้วยทั้งๆที่ปากบอกว่ารักแต่พฤติกรรมมันกลับกันเพราะคอยเอาแต่กดขี่ข่มเหงคุณแนะนำได้คำเดียวเลยนะครับว่ารีบถอยออกมาให้เร็วที่สุด 3. มีแนวโน้มใช้ความรุนแรงอันนี้ไม่ต้องอธิบายให้มากความนะครับเพราะไม่ต้องเดาก็รู้ว่าคุณอยู่กับหนุ่มประเภทนี้ต่อไปก็มีแต่จะกลายเป็นกระสอบทรายให้เขาทุบตีหรือดีไม่ดีก็อาจจะติดร่างแหโดนคดีต่างๆนานาไปด้วยนะครับ 4. ผู้ชายที่ไร้ความสามารถแล้วถ้าหากคุณคบกันไปแล้วเหนื่อยเกินไปไม่มีอะไรคืบหน้าเพราะคนของคุณเอาแต่เลื่อนลอยไปวันๆเรื่องทำมาหากินก็ไม่ยุ่งมุ่งแต่เที่ยวสนุกใช้จ่ายไปวันๆแถมยังแบมือขอเงินพ่อแม่หรือขอที่บ้านอยู่เรียกว่าไม่มีความสามารถแม้แต่จะดูแลตัวเองแล้วอย่างเนี้ยจะดูแลคุณได้หรือเปล่าล่ะครับแล้วถ้าเป็นอย่างนี้คุณควรจะปล่อยให้เขากลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เขาน่าจะดีกว่านะครับ 5. ผู้ชายที่ทำให้คุณป่วยความเจ็บป่วยในที่นี้หมายรวมถึงทั้งร่างกายและจิตใจทั้งร่างกายก็หมายถึงสัมสอนไม่รู้จักดูแลตัวเองจนอาจจะเอาโรคมาติดคุณได้ส่วนในทางใจก็หมายถึงการสร้างแต่เรื่องให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอึดอัดกังวลหรือว่าทำให้คุณขาดความมั่นใจในตัวเองแล้วถ้ายิ่งคบยิ่งป่วยแบบนี้จะมีเขาไปทำไมล่ะครับสลัดทิ้งโดยด่วนเลยนะครับเห็นไหมครับข้อมูลที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้สำหรับผู้ชาย 5 แบบที่ควรสลัดทิ้งแล้วถ้าเพื่อนๆรู้ข้อมูลแบบนี้แล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับหรือว่ามีการพูดคุยกับเขาดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาในทางที่ดีขึ้นหรือเปล่าถ้าเขารักเราจริง Nakashima Mark Channel เชื่อว่าเขาจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบนี้แน่นอนแต่ถ้ามันเกินเยียวยาจริงๆบอกได้คำเดียวเลยนะครับรีบเทให้ไวเลยด้วยความเป็นห่วงจาก Nakashima Mark Channel
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ